เอียดเลย แบบ plan โปรโมทหนังเยอะมากๆเลยค่ะ สิ้นเดือนนี้ กลับมาจะไปไลฟ์ขายกับพี่แก้ม
รอด ได้เลยแม่ขับรถมาหรอ เปิดตัวน้องๆหรอ เปิดตัวแม่ค้าหน้าใหม่
หรือว่าต้องทำให้น้องมี Product ของตัวเอง ทำร่วมกันไป แล้วสักพักทะเลาะกัน
เป็น product ของนางร้ายไทยแลนด์ไง
โอ้ย
product 4 คน5 คนไป
ฉันคิดให้ใช้ชื่อได้
พี่คิวมีแฟนไหมคะ
ลองเถอะ เผื่อมีแนวคิดใหม่ในการแบบ ทำงานเพิ่มเติม
ไม่มีแฟนค่ะคนติดตาม 7,820 แล้วเมื่อกี้ยัง 7,700 อยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
ของฉันยังเพิ่ง 7,700 อยู่เลยอ่ะเออ 7,700 7,822ลอชเกินลูกสาว
นะคะ
ลอชมาก
เดี๋ยวนี้ TikTok เริ่ม mass แล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปทุกวันเลย อันนี้ก็ save ไว้แบบเยอะมาก เอาชื่อน้องๆมาตั้งชื่อ <coughs> ขอโทษค่ะ เอาชื่อน้องๆมาตั้งชื่อลิปหรือสินค้า
เป็นชื่อสีลิปชื่อ
ปัง
ลิปสีโมมิมจัง
ไม่ต้องเสียเวลานานไปไม่ต้องเสียเวลานานไปขนาดนั้น
ลิป
เดี๋ยวให้ทำในชื่อนางร้ายไปก่อน แล้วก็ถ้ามันดูดีแล้วก็ให้น้องไปตั้งทำกันเอง
ลิปชื่อสีบีมี่
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
ปังๆนะคะ น้องมิ้มฝากเนื้อฝากตัวเป็น แฟนคลับน้องมิ้มอย่างเป็นทางการค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
รีน่า รีน่าก็จะเป็นฟีแซ่บ
ใจมากเลย
อามิม
สวัสดีนะ
NPC ค่ะเขาให้ไอติมหนูมาแล้วลูก
เริ่มเลยเหรอคะแม่ ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอคะไอ
เริ่มเลยค่ะไอติม
NPC นะ
อ่ะเร็ว
งำงำ
เด้งๆเหมือนที่ผมสอนนี่ดีแล้วก็ต้องเร็วๆว่า
หืมไอติม แล้วให้กี่คนคะเนี่ย โอ้โห ให้ตั้ง5 คน โอ้โห ตั้ง5 คนเราก็ต้อง5 ครั้งใช่ไหมคะ อุ้ยมีดอกกุหลาบด้วย กุหลาบ ขอเทใจจากแฟนคลับพี่คิวและ พี่แก้มบุ๋มมาเป็นแฟนคลับน้องมิมแทน สักนิด อุ้ยขอบคุณค่ะ
ตัวโน้ตตัวโน้ต
อะไรอะคะเพลง
ตัวโน้ตตัวโน้ต
โอ๊ย ใหม่ ตัวโน้ตแล้วมันต้องทำยังไงคะ
ลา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 ไง
ว่า ลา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  โอ๊ย เสียงก็แบบ อะไร อันนี้อะไรลีลาวดีอ๋อลีลาวดีลีลาวดี
ลีลาวดี
โอ้อ๋อขอสักเพลงโอเคลีลาวดีก่อนนะคะ อุ๊ยลีลาวดี แล้วก็อะไรอีกอะเพลง
ไมโครโฟน
ช่าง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 
<laughs> พี่คนโตยังแบ๊วขนาดนี้น้องจะแบ๊วขนาดไหนวะ
มีแบลไหม น้องสายหน้าค่ะน้องบอกไม่แบล
ไม่แบ๊วเท่าพี่สาว เอ็นดู ควรแยกกันทำใครอย่างที่กบบอกเดี๋ยวทะเลาะกัน อันนี้แหละกระทงหลงทางลูก
อุ๊ยกระทงต้องทำยังไงอะคะ
วันเพ็ญเดือน12
บนเพ็ญเดือน12หัวใจนิ้ว
mini heart ลูกเขาเรียกมินิ
mini heart ควรทำแยก ควรแยกกันทำอย่างที่ พี่แก้มบุ๋มบอกเดี๋ยวทะเลาะกัน น่ารักติดตามตั้งแต่วาสนาหลักแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือสัน
พี่คิวสรรหามาก พี่คนบอกอุ้ยมีคนส่งดีลาวดีกับโน้ตมาอีกแล้ว คุณนะคะทุกคน แต่เห็นคนเล่นแบบอันเนี้ยค่ะ แบบว่าเก่งๆเยอะมากเลย เห็นคนเล่นเยอะมากไอ้มันชื่ออะไรนะ PN อะไรนะนี่เคยเห็นปะ
NPC เขาส่งไอติมให้ตั้ง6-7 คน มีคนหนึ่งได้วันเป็นหมื่นอะ
คะ
สติกเกอร์อะได้วันละ4,000 5,000 6,000 7,000 8,000อะ เขานั่งทำอย่างนั้นอะ
อืม
ถ้ายีมิมทำฉันว่าก็ได้ เปิดเพลงคลอคลอไปด้วย
แบบ อยากให้พี่คิวลงนางร้ายไทยแลนด์ใช่ไหมคะหนูก็อยากค่ะ เพราะว่าพี่คิวเนี่ยเป็นนางร้ายจริงนะคะทุกคน
เลิกลงมา เลิกก่อนเล่นไม่ได้เนาะ
อยากเห็นแก๊งนางร้ายไปขายของให้พี่แก้ม จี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 อุ้ยจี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 ที่มันทำจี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 ใช่ปะ
ได้ใช่
ใช่ไหมคะที่วันนั้นหนูเข้าไปแล้วหนูเห็นไอจีจีพอดี จี จีจีใช่ปะใช่ปะ
น้องสาวหล่อนก็นอนดึกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ นอนดึกมาก โดยเฉพาะตัวเล็กอะค่ะ ตัวเล็กคนเนี้ยแบบ นอนไม่เป็นเวลาเลยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าปิดเทอม
9ขวบอะเหรอ
เอาอีกเอาอีกใช่ นอน10 โมงนี้
หา10 โมงเช้าอะเหรอ
หยอกค่ะหยอกน้องบอกหยอก ผม อยากได้ยินตอนทำเสียงธี่หยดค่ะ ขอฟีแบบนางร้ายไปจิกไปค่ะได้เห็นน้องสาวมิมอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้พี่คนนั้นส่งจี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 มาจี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  อุ๊ย อยากเห็นเนาะของนี้มีแต่คนอยากเห็นนี้
จริงน้องไม่เปิดตัวสักที แกต้องนอนนะยายคิว
แกต้องนอน
เอ้ยฉันนอนทั้งวันแล้วเดี๋ยวฉันนอนแล้วค่ะเยวายุ หรือจะเอาน้องมีนไปเล่นซีรีส์ยูริ ยังไง แต่ฉันเชียร์ยายบีมนะ นางร้ายเลิศ EP 5ยังไม่ได้ดูเลย
มาเลิศ
เมื่อไหร่อ่ะมาจะเอาน้องบีมไปเล่นได้ยังอ่ะ เธอต้องเอาเด็กฉันไปคนหนึ่งนะที่รู้อ่ะ ไม่งั้นฉันงอน ที่ส่งให้ไงอ๋อตัวอย่างใช่ไหม แกต้องเอาเด็กฉันไปคนหนึ่งนะตามสัญญา ไม่งั้นเดี๋ยวบอกชีแก้มว่าไม่ให้รับงานหล่อนละ
คิวจะงอนแล้วนะ
จริง
จะงอนแล้วนะคะ
ยายบีมอ่ะ เหมาะเล่นยูริสุด
ใช่ ฝากพี่บีมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่เขาชื่ออะไรนะคะ
แต่บีมเป็นตัวแมนนะ
ๆวายุ แต่บีมเหมาะกับเป็นตัวฝั่งชาย
เหมาะเลย
ไม่แต่ซีรีส์ผู้หญิงมันไม่จำเป็นต้องมีตัวผู้ชายผู้หญิงปะมันก็หญิงหญิงได้ปะ
นางเหมาะเลยอะท่าเดินเธอเอยอะไรเอยดูเหมาะมาก
มาไลฟ์บ่อยนะคะเดี๋ยวจะหาตังค์มาเปย์หนูเองลูกโอ้ย
ขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ พี่ชื่ออะไรอะคะปะพีทเหรอ โหพี่ปะพีทพูดขนาดนี้หนูก็ต้องมาไลฟ์บ่อยๆแล้วค่ะ พี่แก้มอย่างเงียบ
แหม อาทิตย์ละครั้ง
แล้ว อุ๊ยหนูจะวันเว้นวันเลยค่ะโหเนี่ยพี่ประพิษพูดแบบนี้หนูต้องวันเว้นวันแล้วไหมคะ นายดูสิ อุ๊ย7,837แล้วกดไลค์กดไลค์
เออ
หนูยังไม่ได้คืนพี่บุ๋มเลยอะ มันน่ารักมากเลยอะทุกคนคือหนูชอบมากเลยเดี๋ยวหนูจะไปหนูอยาก F สักตัวสองตัว เนี่ยหนูชอบมากเลยอ่ะ
ไว้มาเอา
คือพกไปโรงเรียนเหรอ
พี่บุ๋มมีอยู่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เอ้ยไปมหาลัยเหรอ
ใช่หนูใส่ไว้ในกระเป๋าหนูชอบมากเลย
คิวฉันจะบอกว่าไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่พกนะคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่ก็พกไปด้วย
อ่ะคะ
ใช
หนู่ชอบมากมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีตัวเขียวไงตัวชมพู
อ๋อ
ไหนบีบรัวๆสิ
น่ารักอ่ะ
ก็ดีนะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหล่อน เอางี้แค่หล่อนบีบตัวเนี้ยหล่อนยังดูไม่มีแรงเลยค่ะ
นะ
อ๋อย
ได้เลยค่ะพี่จะขยันเปย์ค่ะลูกขอบคุณมากเลยค่ะมีกลัวๆบ้างไหมตอนไปนางร้ายครั้งแรกมีค่ะแบบว่าแบบกลัวมากเลยแบบอุ้ยจะเล่นได้ไหม ต้องมีแบบคนที่แบบลุกได้แล้วก็เก่งกว่าเราแน่ๆเลยแบบตอนแรกแบบ กลัวมากแล้วก็กดดันมากเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรียลลิตี้มันต้องแบบมันต้องแรงแล้วหนูเป็นคนแบบชอบคิดมากกับคำพูดอะค่ะเป็นคนแบบ sensitive ง่าย เออบางทีมันพอมาเนี่ยบางทีมันก็ต้องแบบเปลี่ยน mindset ตัวเองแบบเออแบบอย่าไปคิดเยอะอย่าไปแบบอะไรเยอะ ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันอีเวนต์สักอีเวนต์นะคะ
ไง
ว่างๆเดี๋ยวตามไปติงนะลูกขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้ไงชวน
ไว้เจอกันค่ะ
ไปสิ
ใช่ค่ะพกไว้บริหารมือเวลาเมื่อย พี่พกหนอนเขียวแล้วบีบโชว์ แล้วบีบโชว์กระบอกที่โลตัส
ใช่
<laughs>
ใช่เลย ใช่เลยนี่แหละ แล้วพกวรดาไปด้วยคิวไม่ใช่พกแค่หนอนเขียว
คุณมิมอายุเท่าไหร่
จริงเหรอ แต่วรดาเป็นสิ่งที่เราต้องพกนะเพราะว่ามันปวดหัวอะ
เออ
อ๋อใช่ใช่เห็นพี่บุ๋มพูด
เฮ้ยอยากดูสัปเหร่อเลยอ่ะคนเต็มโรงตลอดเลยอ่ะ
เออหนูก็อยากดูเหมือนกันค่ะ
คือมันต้องดีมากแน่เลยเนี่ยดูดิเต็มทุกไอ้นี่เลยอ่ะปรากฏการณ์นะ
น้องมาแล้วข้างหลัง
นะเอาให้ธี่หยดแบบสัปเหร่อเลยปัง
สาธุค่ะขอให้ธี่หยดปังๆนะคะ หนูถามพี่ผู้จัดว่าพี่รู้สึกยังไงคะแบบธี่หยดจะออกแล้วพี่เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยแบบลุ้นทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ๆสัปเหร่อมากเลย ใครพูด
ก็ พี่ผู้จัดค่ะพี่แปรพูดบอกว่าตื่นเต้นมากเลยแบบลุ้นทุกวันเลยแบบจะเป็นยังไงคนดูจะชอบไหม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็หนูด้วยนะคะไปดูธี่หยดกันเยอะๆนะทุกคน ดีจริงค่ะสนุกขำทั้งเรื่องเศร้ามีข้อคิดรวมๆแล้วดีมากสนุก สัปเหร่อจับใจจริงๆ
สนุกใช่ไหมทำไมคนเต็มโรงขนาดนั้นน่ะ สัปเหร่ออ่ะ แกเป็นหนังไทยหนังแรกที่แบบเต็มโรงหกที่นั่งในเมเจอร์688ที่นั่งอ่ะเต็มทุก688ที่นั่งเลยอ่ะ คือหน้าสุดยังมีคนดูเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คือสนุกใช่ไหม
ไม่ไหวฉันง่วงมิมต้องนอนนะนี่มันทีตีหนึ่งแล้ว
โอ้ยเราไปนอนแล้ว
ฉันง่วง
จริง
ตลกเศร้าน่ากลัวตกใจครบรสชาติเอาละ
นอนซะ
ไปค่ะเดี๋ยวฉันก็จะไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าหรือจะแก่นะสาวเด็กน้อย คิวนอนได้แล้ว
ต้องมาดูที่รังสิตแล้วบ๊ายบายค่ะพี่บุ๋มเจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน